กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าบายุนะคะ ตอนที่สิบห้าเรื่องสัญญาใจสัญญาทาสรัก ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ ร่างสูงตระหง่านของทัพเทวาอยู่ในชุดเสื้อคลุม กำลังยืนกอดมือออกไปทางนอกหน้าต่าง ท้องทะเลกว้างที่ดูลึกลับยิ่งนักในยามค่ำคืน ไม่ได้ทำให้หัวใจของเขาผ่อนคลายเลยได้เลยแม้แต่น้อย หลังจากพาใบบัวออกมาจากห้องเช่า เขาก็พาเจ้าหล่อนมาพักโรงแรมหรู ซึ่งเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของตระกูลเขาที่อยู่พัทยา ก่อนจะบรรเลงเพลงรักอันเร่าร้อนกับเจ้าหล่อนอย่างยาวนาน ตั้งแต่บ่ายจนป่านนี้ปาเข้าไปเกือบห้าทุ่ม ครั้งแล้วครั้งเล่ากับความสุขสมที่ได้รับจากร่างงดงามที่ตอบสนองอย่างดีเยี่ยม เสียงร้องครางของเธอเป็นไฟปรารถนา ทำให้ไฟปรารถนาเขาลุกโชนขึ้นราวกับได้เชื้อเพลิงชั้นดี ใบบัวไม่ได้มีอะไรดีไปกว่าผู้หญิงคนอื่นที่เคยทำหน้าที่บนเตียงของเขาเลยแม้แต่น้อย ลีลาก็ไม่ได้เรื่อง จูบก็สับไม่ได้สับปะรด แต่ในความไร้เดียงสานั้น กลับแฝงไปด้วยความอ่อนหวานที่เขาไม่อาจจะปฏิเสธมันได้เลยว่าทำให้เขาคลั่ง ทำไมฉันถึงได้หลงเธอถึงขนาดนี้นะ ร่างสูงใหญ่แข็งแกร่งไปซะทุกสัดส่วน ค่อยๆหันกลับมามองที่เตียงกว้างของตัวเองช้าๆ แสงไฟจากภายนอก แม้มันจะไม่ได้สว่างนัก แต่มันก็ช่วยให้เขาได้เห็นความงดงาม ไม่ต่างจากเทพธิดาบนสวงสวรรค์ของภรรยาสาว และมันก็ทำให้เขาถอนหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง ความพ่ายแพ้ถล่มยับอยู่ในอก เมื่อหัวใจก้มหน้ายอมรับความจริงว่า หลงรักใบบัว จนหมดใจ หลงรักจนถอนตัวไม่ขึ้น ฉันไม่อยากรักเธอเลยใบบัว แต่ฉันห้ามตัวเองไม่ได้ ชายหนุ่มพึมพำเสียงแหบพร่า ความปรารถนาเต้นเร่าอยู่ในดวงตา เมื่อสาวเจ้าขยับตัวไปมาจนผ้าห่มเลื่อนลงมาอยู่ที่ฐานอก เลือดในกายพุ่งกระฉูดอย่างรุนแรง พอๆกับไฟรักที่กระพือลุกโหมขึ้นอย่างบ้าคลั่ง ลำคอแกร่งเหนียวเหนืด ขณะจ้องมองปทุมทันของหญิงสาว สมองนึกไปถึงยามที่มันสปริงอยู่ใต้ฝ่ามือของตัวเองไม่หยุด ทัพเทวากัดฟันแน่น พยายามที่จะละสายตาจากความงามยวนใจตรงหน้า แต่ก็ทำไม่สำเร็จ ใบบัวเป่ามนต์เสน่ห์ใส่จนเขาลุ่มหลง และก็เร็วกว่าความคิดเสียอีก ร่างสูงใหญ่ก้าวเข้าไปหาอย่างรวดเร็ว เตียงไหวโยก พอร่างใหญ่ก้าวขึ้นไป และนั่นก็ทำให้ใบบัวรู้สึกตัวตื่นขึ้น ทั้งๆที่เพิ่งจะมีเวลาพักผ่อนไม่ไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมง หลังจากโรมรันกับพ่อ หนุ่มรูปงามที่ไม่รู้เอาเรี่ยวแรงมาจากไหน เนิ่นนานหลายชั่วโมงติดกัน ฉัน ต้องการเธออีกแล้วใบบัว ชายหนุ่มทาบตัวลงมา กระชากผ้าห่มออกไปจากร่างงาม หญิงสาวหน้าแดงก่ำท่ามกลางความสลัว ความต้องการของสามีเต้นระริกอยู่ในดวงตาคมกล้า ไหวหรือเปล่า หญิงสาวไม่ตอบแต่กลับยิ้มหวานให้สามี และนั่นก็เป็นเสมือนคำอนุญาต ทัพเทวาจึงไม่รั้งรอที่จะดำเนินบทรักเร่าร้อน ที่เต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ปากร้อนเผาลวกแผดเผาไปตามผิวเนื้อสาว ขณะที่ฝ่ามือขยี้ขย้ำไปทุกสัดส่วน ด้วยความหิวกระหายที่ฝังลึกอยู่ในกระแสเลือด ใบบัวจำไม่ได้ว่ากี่ครั้ง สำหรับบทรักร้อนระอุของตัวเองกับสามี สมองจดจำเพียงแค่ความสุข ความหฤหรรษ์ และความน่าอัศจรรย์ใจ ที่ผู้เป็นสามีบรรจงสร้างขึ้นมา ทัพเทวาตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนที่ข้างตัวว่างเปล่า ชายหนุ่มดีดตัวลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว สมองคิดไปไกลว่าใบบัวจะหนีไปอีก สองเท้าก้าวไปเกาะที่ขอบหน้าต่างกระจก มองลงไปด้านล่าง และก็ได้เห็นหญิงสาวเจ้าของดวงใจของเขา ยืนกอดอกเพ่งมองออกไปนอกท้องทะเลอย่างเหม่อลอย ชายหนุ่มเป่าปากอย่างโล่งอก หมุนตัวเดินหายเข้าไปในห้องน้ำด้านใน ก่อนจะออกมาจัดการกับตัวเองให้อยู่ในชุดลำลอง และก้าวยาวๆออกจากห้องพักไปทันที เม็ดทรายสีขาวที่เนียนเท้า ราวกับกำลังเหยียบอยู่บนพรมนุ่มราคาแพง ทำให้ใบบัวเผลอยิ้มออกมา ทั้งๆที่ในตอนนี้หัวใจเจ็บปวดยิ่งนัก เกลียด โกรธตัวเองที่สุด ที่ไม่เคยต้านทานเสน่ห์ของทัพเทวาได้เลย แค่เขาจูบ แค่เขาลูบไล้ ก็ทำให้ร่างกายของเธอตื่นเร้าได้อย่างน่าอัศจรรย์ เขามีอิทธิพลต่อร่างกายและหัวใจของหล่อนที่สุด ความรัก ทัพเทวาไม่เคยต้องการความรักจากผู้หญิงคนไหน โดยเฉพาะผู้หญิงชั้นต่ำอย่างหล่อน ผู้หญิงที่เขาคิดว่ามีแต่ความหลอกลวง หวังเงินทองกับเขาเพียงอย่างเดียว หล่อนมันก็แค่หนูสกรปรกที่น่ารังเกียจในสายตาของเขา เท่านั้นเอง กำลังคิดถึงผมอยู่หรือเปล่า ทูนหัว ร่างบางสะดุ้งขึ้นสุดตัวด้วยความตกใจ เมื่อถูกโอบกอดจากทางด้านหลัง น้ำเสียงนุ่มหูและสรรพนามที่ให้เกียรติมากกว่าทุกครั้ง ทำให้ใบบัวน้ำตาซึม คุณไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนี้ก็ได้ค่ะ บัวไม่มีทางปฏิเสธการร่วมเตียงกับคุณได้อยู่แล้ว ชายหนุ่มหัวเราะในลำคอ ก่อนจะซุกไซปลายจมูกโด่งสันงามลงกับซอกคอระหง อย่างหนักหน่วง เต็มไปด้วยความหิวกระหาย เขาว่ายน้ำกับตีสควอทที่เป็นกำลังกาย ที่เขาโปรดปรานที่สุด ตอนนี้ตกขอบไปเลย เมื่อเขามาเจอกีฬารักบนเตียง พูดอย่างนี้แสดงว่าถ้าเลือกได้จะปฏิเสธใช่ไหม หญิงสาวแก้มแดงก่ำก้มหน้ามองพื้นทรายด้วยความขัดเขิน ไม่เคยคิดเลยค่ะ ชื่นใจจัง น้ำเสียงของเขายังหวานได้อีก แล้วก็เต็มไปด้วยความเย้าแย่ ก่อนที่ร่างของหล่อนจะถูกหมุนให้หันมาเผชิญหน้า หนีลงมาทำไมแต่เช้า รู้ไหมว่าตกใจแทบแย่ที่ตื่นขึ้นมาแล้วเมียหาย บัวไม่ได้มีความสำคัญขนาดนั้นหรอกค่ะ ก็แค่ ยังพูดไม่ทันจบ ก็ถูกสามีตัวโตแทรกขึ้นเสียงไม่พอใจเสียก่อน ขณะรั้งร่างของหล่อนให้แนบชิดยิ่งขึ้น อย่าบอกนะว่านางบำเรอ เพราะถ้าพูด ผมจะทำให้ตรงนี้กลายเป็นเตียงนอน หญิงสาวหน้าร้อนเผากับคำขู่ชวนหวามไหวของเขา ขณะวางมือนุ่มบนแผงอกกำยำที่หล่อนรู้ดีว่ามันสมบูรณ์แบบแค่ไหน เพื่อรักษาช่องว่างระหว่างตัวเองกับเขาเอาไว้ คุณก็ดีแต่จะปล้ำบัวอย่างเดียว ชายหนุ่มยิ้มน้อยๆกับคำตัดพ้อของหญิงสาว ไม่ชอบหรอกหรือ เห็นบัวก็มีความสุขดีนี่ มือบางดันแผงอกเอาไว้ ยกขึ้นตีไปแรงๆ จนเจ้าของร่างที่โดนทำร้ายหัวเราะ บอกก่อนว่าหนีลงมาคนเดียวทำไม รู้ไหมว่าผมเป็นห่วง บัวไม่มีค่าขนาดที่คุณให้คุณมาห่วงหรอกค่ะ หญิงสาวก้มหน้ามองพื้นด้วยความสะท้อนในอก การเจียมตัวเป็นสิ่งเดียวที่พอจะทำให้หล่อนเผชิญหน้ากับความจริงได้อย่างเข้มแข็งที่สุด บัวก็เป็นซะอย่างนี้ ทำไมไม่หัดคิดบ้างล่ะว่า ผมก็มีเหตุผลอื่นที่ตามคุณมา เมื่อเห็นหญิงสาวก้มหน้านิ่ง ทัพเทวาจึงพูดขึ้นอีก ผมขาดคุณไม่ได้นะบัว ชีวิตของผมไม่มีคุณไม่ได้ ให้ตายเถอะ นี่คุณต้องให้ผมคุกเข่าบอกรักเลยหรือยังไง คุณถึงจะเข้าใจน่ะ มือใหญ่ช้อนใบหน้างามให้เงยขึ้นสบตากับเขา ผมไม่เคยต้องสารภาพความรู้สึกกับใครตั้งแต่จำความได้ มันน่าละอายและน่าสำเพชนักในความคิดของผม แต่ผมทำให้ คุณทำให้ผมต้องทำมัน ทำสิ่งที่ผมขยะแขยงที่สุด น้ำเสียงของทัพเทวาเต็มไปด้วยความขมขื่น คุณหมายถึงอะไรคะ สมองยังทำงานได้ไม่ดีนัก หรือถ้าจะพูดให้ถูก สมองของใบบัวทำงานได้แย่มากทุกครั้ง ที่ต้องเผชิญหน้ากับคนที่เธอรัก แค่นี้ก็ยังคิดไม่ออกอีกหรือ ผมต้องการคุณในชีวิตของผมไงล่ะ ต้องการคุณนะ ใบบัว ต้องการจะต้องละทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองเพื่อตามคุณมา ไม่รู้ว่าเขาก้มลงมาขยี้กลีบปากของหล่อนตั้งแต่เมื่อไร รู้แต่ว่าตอนนี้ความรู้สึกของใบบัวกำลังรื่นเริงไปกับริมฝีปากร้อนระอุของเขาด้วยความเต็มอกเต็มใจ นานหลายนาทีกว่าทั้งคู่จะแยกออกจากกัน ทัพเทวาโปรยยิ้มทรงเสน่ห์ออกมา และนั่นก็ทำเอาโลกของใบบัวล้มระเนระนาด กลับหัวกลับหางวุ่นวาย เข้าใจหรือยัง คุณไม่ใช่นางบำเรอชั่วคราว แต่คุณเป็นเมียที่ผมต้องการ แต่คุณเกลียดบัว บัวหลอกลวงคุณ ชายหนุ่มยิ้มเครียด ก่อนจะก้มลงหอมแก้มนวลฟอดใจ ไม่เคยเกลียด แค่อยากเกลียดเท่านั้น อยากเกลียดหรือคะ ใบบัวถามอย่างแปลกใจ ขณะที่หัวใจเริ่มพองโตทุกขณะ เมื่อคำพูดของทัพเทวาเริ่มเข้าใจง่ายขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่เคยเกลียดได้เลยแม้แต่นาทีเดียว ทั้งๆที่พยายามบอกกับตัวเองว่าบัวหลอกลวง เป็นผู้หญิงไม่ดี แต่ผมก็เกลียดบัวไม่ลงสักที กระแสเสียงที่พูดนั้นเต็มไปด้วยความไม่พอใจตัวเองอย่างเห็นได้ชัด ก็แน่ละ ทัพเทวาไม่เคยทำอะไรพลาด สิ่งใดที่เขาต้องการ มันจะรีบมากองอยู่ตรงหน้าภายในระยะเวลาอันสั้นเสมอ บัวไม่อยากจะเชื่อ คุณใจร้ายกับบัวเหลือเกิน นั่นมันแค่การปกป้องตัวเองของผมเท่านั้น ผมพยายามใจร้ายกับคุณ พยายามนึกถึงความผิดของคุณ แต่มันก็ช่วยอะไรไม่ได้เลย ยิ่งผมเห็นน้ำตาของคุณ ผมก็ยิ่งทุรนทุราย ใบหน้าหล่อเหลาเคร่งเครียดยิ่งนัก ยามต้องเผยความรู้สึกของตัวเองออกมา ผมไม่เคยรู้สึกแย่ขนาดนี้มาก่อน ไม่เคยรู้สึกเปราะบางแบบนี้สักครั้งในชีวิต แต่ยามอยู่กับคุณ บัว ผมรู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นเด็กหนุ่มอีกครั้ง ผมตักตวงความสาวของคุณอย่างไม่รู้จักอิ่ม แม้ว่าผมจะพยายามหนี หนีเพื่อให้ไกลจากคุณ แต่ผมก็ต้องสมสารกลับมาหาคุณทุกครั้ง ทัพเทวากำลังต่อสู้กับตัวเองอย่างบ้าคลั่ง แม้จะไม่ชอบบอกความรู้สึกอันน่าสะอิดสะเอียนนี้เลย แต่หากต้องแลกกับการสูญเสียใบบัวไป เขาก็จำเป็นต้องทำมัน ผมไปไหนไม่รอด ผมเป็นของคุณ ใบบัวน้ำตาซึม หัวใจเต้นระส่ำขึ้นมาอย่างรุนแรง คำพูดของเขาแม้จะไม่ได้บอกออกมาตรงๆว่ารัก แต่ทุกอย่างมันก็หมายความว่าอย่างนั้น บัว บัวไม่คิดว่าตัวเองจะทำให้คุณรู้สึกอย่างนั้น บางทีมันอาจจะแค่การลุ่มหลง พูดเองก็เจ็บเอง หัวใจกลับสู่ภาวะซึมเศร้าอีกครั้ง เพราะคิดว่าทัพเทวาคงจะแค่หลงไหลชั่วคราว ยังใช้ร่างกายของเธอไม่เบื่อก็แค่นั้น นิ้วแกร่งของเขายกขึ้นตรึงปลายคางเอาไว้แน่น ก่อนจะก้มลงจุมพิตดื่มด่ำ ทุกความรู้สึกถูกถ่ายทอดไปกับสัมผัสหวานซึ้งจนหมด ถ้าไม่รัก ผมคงจูบไม่ได้หวานเท่านี้ หัวใจของใบบัวเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมานอกขั้ว เงยหน้าสบสายตาคมกล้าทั้งน้ำตา กลีบปากชอกช้ำจากการรุกรานตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา เต็มไปด้วยรอยยิ้ม บัวไม่ได้ฝันไปใช่ไหมคะ คุณพูดว่ารักบัว ริมฝีปากเซ็กซี่เร้าใจฉีกยิ้มกว้าง จ้องมองเมียคนสวยของตัวเองด้วยสายตาหิวกระหาย ถ้ายังไม่แน่ใจ จะกลับไปฟังบนเตียงอีกครั้งก็ได้นะ ผมยินดีพูดให้คุณฟังตลอดเวลาที่เรา เขาละไว้ในฐานที่เข้าใจ และนั่นก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ใบบัวหน้าแดงก่ำ ความสุขที่ไม่เคยคิดว่าจะได้รับมาก่อน แทรกซึมไปทั่วร่าง มันช่างเหมือนกับความฝัน ที่ผู้หญิงต่ำต้อยด้อยค่าอย่างหล่อน จะได้ดวงใจของเจ้าชายมาครอบครอง บัวรักคุณค่ะ พูดพร้อมกับกอดรัดร่างกำยำไว้แน่น ซบหน้าร้องไห้กับแผงอกกว้างกำยำของทัพเทวาด้วยความสุขใจ คุณเคยบอกผมแล้วนี่ จำไม่ได้หรือไง ครั้งแรกของเรา บนเตียงนอนของผม เตียงนอนที่ผมไม่เคยให้ผู้หญิงคนไหนแตะต้องมาก่อน ชายหนุ่มทวนความทรงจำให้หล่อนด้วยจุมพิตอ่อนหวาน ทัพเทวาระบายยิ้มกว้าง ดันร่างอรชรออกห่างเล็กน้อย เพียงเพื่อจะได้มองหน้าหล่อนให้ชัดๆ บัวคือคนแรกรู้ไหม หญิงสาวยิ้มทางน้ำตา ขอบคุณมากค่ะ คุณทัพ ที่รักบัว ขอบคุณที่ไม่รังเกียจบัว ทำไมผมต้องรังเกียจบัวด้วยล่ะ ในเมื่อบัวร่าน่ารักขนาดนี้ และผมก็รักบัวมาก มือใหญ่ประคองใบหน้างามเอาไว้อย่างรักใคร่ ก่อนจะก้มลงจูบซับน้ำตาให้กับภรรยาคนสวย ด้วยสัมผัสที่อ่อนโยนที่สุดในชีวิต แต่ว่า บัว ต่ำต้อย ไม่ บัวน่ารักทั้งจิตใจ มีเมตตา แถมยังไม่รังเกียจผู้ชายอัปลักษณ์อย่างทัพเทวา บัวก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกค่ะ ผมว่าบัวยังมีดีกว่าที่ผมพูดอีกเยอะ อย่าถ่อมตัวนักเลยยอดรัก แค่นี้ผมก็รักคุณจนแทบจะบ้าอยู่แล้ว เขาก้มหน้าลงมาหา ก่อนจะโอบร่างอรชรไว้แน่น ความรัก ความรักทะลักทลายอยู่ในอกจนแทบจะระเบิด ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า ผู้ชายอย่างทัพเทวา จะรักใครสักคนได้มากมายถึงขนาดนี้ ชอบฟังคำว่ารักจากคุณจริงๆเลยค่ะ ยิ้มหวานขณะเอียงศีรษะพิงต้นแขนกำยำเอาไว้อย่างประจบประแจง สรรพสิ่งรอบตัวช่างดูไร้ค่ายิ่งนัก เมื่อสายตาของหล่อนมองไม่เห็นอะไรเลย นอกจากความรักของทัพเทวาที่อบอวลอยู่รอบกาย งั้น ผมจะบอกรักวันละสามเวลาก่อนอาหารเลยนะ ชายหนุ่มกระซิบเบาๆที่ข้างหูด้วยเสียงนุ่มนวลชวนฝัน ใบบัวระบายยิ้มสดใสครั้งแรกในชีวิตให้กับชายคนรัก พูดจริงหรือคะ จริงสิครับ แล้วอย่าเบื่อที่จะฟังมันก็แล้วกัน แล้วทัพเทวาก็ยืนยันด้วยจุมพิตหนักหน่วง เรียกร้องให้ตอบสนองทันที ชายหนุ่มจูบเอาจูบเอา ราวกับอดอยากปากแห้งมานาน ทั้งที่เมื่อคืนยายาวเลยมาถึงช่วงเช้า ก็เพิ่งจะร่วมรักกันอย่างเร่าร้อน ยิ่งจูบบัว ผมก็ยิ่งบ้า คำพูดของสามีชวนวาบวามยิ่งนัก แต่กระนั้นสิ่งที่ค้างคาในใจมาตลอดสองอาทิตย์ก็ก่อกวนไม่หยุด และมันก็ทำให้ใบบัวต้องถามออกมา บัวอยากรู้ว่าผู้หญิงคนนั้น คนที่คุณจูบเธอที่ห้องโถงเธอเป็นใครหรือคะ แฟนเก่าของคุณใช่หรือเปล่า คิ้วดกดำของทัพเทวาเลิกขึ้นน้อยๆ คล้ายกับกำลังขบคิด ก่อนที่ชายหนุ่มจะทรุดตัวลงนั่งกับผืนทรายนุ่มตรงหน้า และจับร่างอรชรให้นั่งช้อนตัก หญิงสาวทำท่าจะดิ้นลง แต่ก็ถูกชายหนุ่มตรึงเอวคอดเอาไว้แน่น พร้อมกับกำชับเสียงน่ากลัว นั่งเฉยๆนะ ไม่อย่างนั้นเราคงพูดกันไม่ทันจบ บัวนั่งข้างล่างก็ได้นี่คะ ทัพเทวาส่ายหน้าอย่างไม่เห็นด้วยกับคำพูดอุทธรณ์ของหญิงสาว ผมไม่ชอบให้ใครขัดใจ บัวก็รู้ไม่ใช่หรือ คำพูดของพระเจ้าประคุณทำเอาหญิงสาวไม่กล้าพูดต่อ ได้แต่นั่งฟังชายหนุ่มพูดตาแป๋ว โฉมฉายเป็นคู่ควงคนเก่าของผม เราเลิกกันแล้ว ทัพเทวาเริ่มเล่าอย่างตรงไปตรงมา แต่นั่นก็ทำให้ใบบัวถึงกับหน้างอ เพราะความหึงหวงขึ้นมาโดยอัตโนมัติ แถมยังพูดประชดประชันออกไปอีก เลิกกันประสาอะไรกันคะ จูบกันดุเดือดขนาดนั้น เชิดหน้าหนีน้ำตาซึม ชายหนุ่มหัวเราะร่วน ยิ่งเห็นใบบัวหึงเขาก็ยิ่งชอบ ตอนแรกก็ไม่ได้จูบหรอก แต่เห็นบัวเดินลงมา ก็เลยแกล้งบัว แกล้งบัวเหรอคะ ก็ใช่นะสิ ผมแค้นที่บัวหลอกผม ผมก็เลยอยากจะแกล้งบัวให้เจ็บบ้าง แต่รู้ไหม ยิ่งเห็นบัวเจ็บ เห็นน้ำตาของบัว ผมเจ็บยิ่งกว่าบัวเป็นร้อยเท่าพันเท่า ไม่เชื่อหรอกค่ะ ถ้าคุณแคร์บัวจริง แล้วคุณทิ้งบัวไปทำไมคะ หายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่ส่งข่าวกันสักนิด หญิงสาวตัดพ้อทั้งน้ำตา ทัพเทวาเห็นแล้วก็รู้สึกเกลียดชังตัวเองยิ่งนัก ที่เป็นต้นเหตุให้ภรรยาสุดที่รักต้องร้องไห้ มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด ผมสั่งเลขาไว้แล้ว แต่ทุกอย่างมันผิดพลาด และแน่นอนว่ากลับไปนี้ ผมจะต้องสืบสวนว่าทำไมไม่มีใครรายงานให้บัวทราบว่าผมไปไหน คำพูดของสามีทำให้ใบบัวถึงกับแปลกใจ หมายความว่ายังไงคะ บัวงงไปหมดแล้ว ที่ผมหายหน้าไปก็เพราะน้องชายผมประสบอุบัติเหตุ ผมรีบมากจนไม่มีเวลาโทรบอกคุณด้วยตัวเอง แต่ผมก็ไม่หลงลืมขนาดที่จะไม่ส่งข่าวให้คุณรู้ เลขาของผมโทรไปแจ้งคุณที่บ้าน แต่น้อยเป็นคนรับ น้อยไม่ได้บอกบัว บัวเลยเข้าใจผิดคิดว่า คิดว่าผมหนีตามโฉมฉายไปงั้นหรือ ชายหนุ่มถามอย่างรู้ทัน และใบบัวก็ค่อยๆพยักหน้ารับด้วยความอับอาย ก่อนจะเอ่ยขอลุกแก่โทษ ออกไปด้วยความรู้สึกผิด บัวขอโทษนะคะ บัวงี่เง่าจังเลย ทัพเทวาส่ายหน้าช้าๆ จ้องหน้าใบบัวด้วยความรักเต็มหัวใจ ไม่หรอก คนที่ผิดคือน้อยต่างหาก กลับไปนี่ผมคงต้องจัดการให้เข็ดหลาบ น้ำเสียงจริงจังของทัพเทวาทำให้ใบบัวรู้สึกสงสารน้อยขึ้นมาจับใจ แม้เจ้าหล่อนจะไม่เป็นมิตรกับตัวเองนักก็ตาม อย่าทำอะไรน้อยเลยนะคะคุณทัพ บัวขอรับผิดเองทุกอย่าง บัวสงสารน้อย แต่น้อยไม่เคยเคารพคุณเลยนะบัว คุณรู้ ผมรู้ทุกเรื่องนั่นแหละ แต่อยู่ที่ว่าจะพูดหรือเปล่าก็เท่านั้น และผมก็ไม่ชอบใจเลยที่น้อยไม่เคารพคุณ มือบางที่วางนิ่งอยู่แผงอกกว้างที่อัดแน่นไปด้วยกล้ามเนื้อ เคลื่อนไหวช้าๆ ขณะที่ในตากลมโตจ้องมองใบหน้าของสามีด้วยสายตาหวานฉ่ำ บัวขอบคุณค่ะที่รักที่ห่วงใยบัว แม้คุณจะเก็บเงียบมานานก็ตาม เน้นประโยคหลังหนักแน่นจนคนฟังถึงกับต้องหัวเราะออกมา มันเงียบขนาดนั้นเลยหรือคนดี ผมว่าผมก็แสดงออกมาเกือบทุกครั้งที่เราอยู่ด้วยกันบนเตียงแล้วนะ ในตาเจ้าเล่ห์จ้องมองราวกับจะกลืนกินหล่อนเข้าไปทั้งตัว ใบบัวแก้มสุกปรัง ก้มหน้าหลบสายตาคมอย่างเอียงอาย ไม่เอาค่ะ เลิกพูดเรื่องนี้ก่อน พูดที่ไรบัวขาดทุนทุกที ทัพเทวายิ้มกว้าง ดวงตาเจ้าเล่ห์จัด งั้นก็พูดมาสิครับ เพราะถ้าไม่พูดผมพูดเอง มันก็คงจะมีแต่เรื่องนี้แหละ เพราะในสมองของผมมีแต่ภาพของเรากำลังกอดรัดกันนัวเนียอยู่บนเตียง ใบบัวขว้างค้อนใหญ่ให้ใส่หน้าสามีอย่างหมั่นไส้ ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงออดอ้อนขอความเห็นใจ บัวอยากให้คุณยกโทษให้น้อย บางทีน้อยอาจจะไม่ได้ตั้งใจก็ได้ น้อยคงจะลืม คิ้วเข้มของชายหนุ่มขมวดมน มองหญิงสาวที่นั่งช้อนตักอยู่ด้วยความเหลือเชื่อ นี่บัวไม่โกรธน้อยเลยหรือ หญิงสาวรีบส่ายหน้าโดยไม่เสียเวลาคิดแม้แต่น้อย ไม่ค่ะ น้อยไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร บัวเชื่อแบบนั้น ทัพเทวามองหน้าภรรยาสาวสวย ที่อวบอัดไปทั้งเนื้อทั้งตัวด้วยความรักใคร่ บัวเป็นคนดีมากรู้ไหม เพราะถ้าเป็นผม ผมคงจะต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุด ก็ถ้าเป็นคุณ ก็คุณเป็นคนเอาแต่ใจนี่คะ ใครขัดใจได้ที่ไหนกัน คำพูดของหญิงสาวทำให้ชายหนุ่มหัวเราะร่วนด้วยความชอบใจ ก่อนจะพูดเจ้าเล่ห์ออกมา ถ้ารู้อย่างนี้ก็ห้ามขัดใจผมนะ เวลาที่เราอยู่บนเตียงด้วยกัน หญิงสาวหน้าแดงก่ำจ้องมองรอยยิ้มกระชากใจที่ผุดขึ้นที่มุมปากอยากสวยอย่างหลงไหล ก่อนจะตอบออกไปเสียงใส ใครจะกล้าล่ะคะ บัวหลงคุณยังกับอะไรดี จริงอ่ะ ก้มหน้าลงถามคล้ายต้องการความมั่นใจ จริงสิคะ ทั้งรักทั้งหลงจนหัวปักหัวปั๊มเลยค่ะ และเมื่อหญิงสาวย้ำชัดๆให้ฟังข้างหูแล้ว ทัพเทวาก็ฉีกยิ้มกว้างออกมาด้วยความอิ่มเอมใจ ผมก็รักคุณเช่นกัน ทั้งรักทั้งหลงคุณ หัวใจของผมมอบให้คุณคนเดียวเช่นกันครับ
ใบบัวยิ้มออกมาทั้งน้ำตา ก่อนจะหลับตาพริ้มรอคอยจุมพิตหวานจากสามีอีกครั้ง และทัพเทวาก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังแม้แต่น้อย เพราะไม่ช้าปากร้อนผ่าวก็ลูบลงมาบนกลีบปากสาวแสนหวานอย่างนุ่มนวล เต็มไปด้วยความรักใคร่เต็มหัวใจ ตอนที่สิบห้าจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ